โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนการเล่น Thane นั่นเองนะครับผมว่า Thane เนี่ยมันควรเล่นยังไงแล้วก็มี rune item พลังแฝงแล้วก็มีวิธีการเล่นที่ว่าเป็น skill bug ของ Thane นั่นเองนะครับผมมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมในคลิปเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็คลิปหน้าอยากให้สอนตัวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคผมก็มากันถึงในเกมนะครับผมแล้วเราไปดู skill ของแต่ละ skill ของ Thane นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ passive เลยครับ passive ของ Thane เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งนะเขาจะมีถึงสอง passive ใน skill เดียวเลยนะผมเดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยนะครับโอเคผมก็ไปกันถึง passive Thane นั่นเองนะครับผม passive Thane อันแรกหรือว่า skill ตัวของ Thane อันแรกเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมเราไปพูดอย่างแรกกันเลยครับผมอย่างแรกเนี่ยที่ทุกคนรู้แล้วก็ผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันมาหมดแล้วนะครับแล้วก็อยู่ดีก็จะงงว่าทำไมเลือดถึงเพิ่มขึ้นได้นะครับผมเวลา Thane เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะได้ เอช พี เพิ่มเป็นเวลา หนึ่งจุดหนึ่งห้า วินั่นเองนะผมแล้วก็ได้รับ damage ที่เบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะอันนี้คือผมแบบพูดเข้าใจง่ายๆเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยผมก็จะไปอธิบายตอนที่แนะนำ skill หนึ่ง skill สอง skill สามนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปที่ skill แรกกันเลยนะครับตอนนี้เราก็จบกับ skill ติดตัวของ Thane แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดู skill ติดตัวของ Thane อีกอันนึงแล้วก็เป็น skill อื่นของ Thane ด้วยนั่นเองนะผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคผมก็มากันถึง skill แรกของ Thane แล้วนะครับผมว่า Thane เนี่ย skill แรกคืออะไรนั่นเองผม skill แรกของ Thane เนี่ยก็จะเป็นการไถนั่นเองผมจะสร้าง stun แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะครับเวลาตอนไถ ดูนะครับ อ่าเห็นปะมันจะมี damage ถูกถูกไหมครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราย้อนกลับไปตอนที่ผมพูดถึงเรื่อง passive นะครับผมตอน passive เดี๋ยวผมจะมาพูดตอนที่ใช้ skill นั่นเองนะผมทุกคนลองดูนะครับเราถ่ายปุ๊บมันจะมีไอ้หลอดๆข้างบนเนี่ยไอ้หลอดๆข้างบนเนี่ยมันจะสามารถกดใช้ได้นั่นเองนะผมก็คือถ้าเรากดใช้ skill ของ skill ใดก็ได้เนี่ยของ Thane หนึ่งครั้งนะครับผมเราต้องกดตีธรรมดาด้วยไอ้การกดตีธรรมดาเนี่ยจะเพิ่มระยะการโจมตีที่ไกลขึ้นแล้วก็จะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดตัวเองของ เอช พี สูงสุดของ Thane นั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ่ายปุ๊บแล้วก็ตี ปุ๊บเห็นปะ คือถ้าเรายิ่งมีของถึกเนี่ยมันก็จะยิ่งแทงแรงขึ้นนั่นเองนะผมก็ Thane เนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ไถ skill แรกนะครับแล้วก็ตีธรรมดา ปุ๊บอันนี้ก็คือ combo แบบ เล็กๆน้อยๆนะ คู่กับ passive ของ Thane นั่นเองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดู skill ที่สองเลยนะครับ skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็สามารถสร้าง ซี ซี ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะผมเราสามารถเลือกจุดได้นะ skill ที่สองของ Thane ก็กระโดดข้ามไปปุ๊บเนี่ยก็จะยกฝั่งตรงข้ามแล้วก็มี ซี ซี แล้วก็เหมือนกันครับมี damage เหมือนกันนั่นเองนะผมดูนะครับ เห็นปะก็คือจะมี damage แค่ครั้งเดียวนะตอนที่กระโดดโดน อ่าโอเคแล้วก็ skill สองเนี่ยสามารถข้ามกำแพงได้นั่นเองนะผมนี่แบบนี้นี่เห็นปะสามารถข้ามกำแพงได้นะครับ ก็คือไหนที่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอก bug นะครับผมว่า Thane เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ตัวโรมมิ่งค่อนข้างโกงเลยครับใน patch ปัจจุบันนะถ้าไม่นับพวกซิปอาญาอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าสองตัวนั้นเนี่ยมันโดนแบนค่อนข้างบ่อยนะครับผมผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนอธิบาย skill หมดแล้วนะครับว่าถ้าสอง Thane เนี่ยใช้ต้องคือไหนได้บ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ที่สามเลยนะครับเรามาถึง skill ที่สามของ Thane แล้วนะครับทุกคนว่า Thane skill ที่สามเนี่ยเป็นยังไงทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราลองใช้กันเลยนะครับ skill ที่สามของ Thane เนี่ยถ้าเราฟาดไปที่ศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage แต่ว่าเป็น true damage นั่นเองนะผม true damage เนี่ยมันคืออะไรนะผม true damage ก็คือต่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเกราะมากแค่ไหนมีเกราะเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็จะไม่สนใจนะครับก็จะฟาดเข้าเลือดเลยนั่นเองนะผมต่อให้คุณเนี่ยมีเลือดแค่สิบแล้วเกราะเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแต่ถ้า Thane ulti ใส่ปุ๊บก็คือสามารถตายได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันเอาเกราะออกนะครับมันคือเข้าเนื้อเลยนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้นะทุกคน skill ที่สามก็สามารถใช้คู่กับ combo flicker ได้นั่นเองผมสาม skill เนี่ยก็ใช้คู่ได้หมดเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับ skill ที่สามของ Thane นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู combo เบื้องต้นแล้วก็ bug ท่าสองของ Thane เลยนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับโอเคผมก็มากันถึง combo เบื้องต้นแล้วนะผมว่า combo เบื้องต้นของ Thane เนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะผมเท่าที่ผมไปลองเล่นมาไปลองใช้มาหลาย ๆ รูปแบบนั่นเองนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับอ่ะมาถึง combo แรกนะผม combo แรกก็จะเป็น combo basic พื้นฐานนะทุกคนก็คือการใช้ดาบ แต่ว่าเราจะกด flicker ข้ามไปด้วยงงไหมเออเหมือน feel เหมือนเพิ่มระยะนั่นเองอ่ะดูนะอันนี้คือไม่ถึงใช่ไหมครับทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม คือเวลาทุกคนเล่นบ่อยๆเนี่ยทุกคนจะจับจังหวะได้นั่นเองนะผมว่า Thane เนี่ยมันจะฟาดดาบตอนไหนนั่นเองแล้วทุกคนจะ flicker แล้วมันจะเพิ่มระยะของการใช้ ulti ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวดูใหม่ อ่าประมาณนี้นะผมก็อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน basic ง่ายๆนะครับก็เอาไปใช้กันได้นะครับผมแล้วก็ combo ที่สองเนี่ยผมจะรวบให้เลยนะครับผม combo ที่สองก็เป็น combo เดิมนะครับผมก็เป็น combo สอง หนึ่งก็คือสอง หนึ่งแต่ว่าใช้คู่กับ flicker นั่นเองนะผมเดี๋ยวทุกคนดูนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ ระยะประมาณนี้อ่ะทุกคนเดินมาปุ๊บระยะประมาณนี้แล้วกดแล้วก็สอง flick แล้วก็หนึ่งเข้าอ่าอันนี้ก็คือ combo แรกนะครับผมสามารถเล่นแบบจังหวะเซอร์ไพรส์ได้นั่นเองนะครับผมไปถ่ายออกก่อนเดี๋ยวตายอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็น combo แรกนะครับนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ เข้าไปเข้าไปในระยะเนี่ยประมาณนี้นะทุกคนขอบวงแล้วก็ flick แล้วก็ไถ แต่ถ้าทำ combo เนี้ยผมว่าต้องนิ้วไวหน่อยนิดนึงนะครับถ้าทำบ่อยๆเดี๋ยวก็จะชินเองนะครับผมแล้วก็จะรู้จังหวะรู้ timing ในการใช้ skill แบบนี้เองนะครับผมโอเคอันนี้ก็คือ combo ที่สองนะครับ combo ที่สามก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนสมมติว่าเราเดินมาจะแบบ จะไว้ศัตรูเหมือนกันแต่ว่า combo เนี้ยใช้ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องไปชิดศัตรูมากๆเลยนะครับทุกคน ดูนะครับหนึ่งสองสามอ่าประมาณนี้ ก็คือการที่เรา flicker ไปแล้วก็ถ่ายกลับมา หรือว่าเราจะถ่ายไปทางอื่นก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่ากันนะแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็เขาจะใช้หนึ่งแล้วก็ถ่ายกลับมานั่นเองนะผมผมพูดผิดส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ท่า flicker แล้วก็หนึ่งถ่ายกลับมาให้เพื่อนร่วมทีมฆ่าได้นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ combo พื้นฐานนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป combo คู่กับ skill ติดตัวของ Thane เลยนะครับผมก็การ combo skill ติดตัวของ Thane เนี่ยเราสามารถทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ นี่แล้วก็ตีแล้วก็ไถแล้วก็ตี แล้วก็สับ แล้วก็ตีอ่าประมาณนี้ทุกคนต้องหมั่นกดตีธรรมดาด้วยครับเวลาเล่น Thane นะเพราะว่า Thane เนี่ยมันผมว่าใช้ passive อันที่สองเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับไอเรื่องโจมตีแบบ passive ของมันอะเออเนี่ยดูนะมันจะมีหลอดแล้วก็แทงปุ๊บ ทุบแล้วก็แทงปุ๊บ ulti แทง ปุ๊บอ่าประมาณนี้นะผมอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุก skill แล้วแต่จังหวะเลยนะผมว่าเราจะใช้แบบไหนนั่นเองนะผมแต่ถ้าเราสามารถเราทำอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บได้ไหมได้นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะผมแนะนำให้เราสร้าง damage ด้วย Thane เนี่ยสามารถ Thane ถ้าเรา combo ดีๆนะครับผมใช้ควบคู่กับ skill ติดตัวเนี่ยเราสามารถ solo carry solo mage ได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูคือท่าสองนะผมว่า Thane เนี่ยมันใช้คือไหนได้บ้างนั่นเองนะผมก็มันจะสามารถเพิ่มระยะได้นั่นเองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับโอเคผมก็มากันถึงคือแรกเนี่ยก็คือตรงหน้าป้อมแรกของฝั่งตรงข้ามตรงเลนกลางนะครับผมทุกคนก็จะรู้กันดีแล้วครับว่า Thane เนี่ย skill สองมันก็สามารถกระโดดข้ามได้ใช่ไหมอ่าแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าแบบนี้เนาะ Thane เนี่ยมันจะมีมุม bug เขาเรียกว่ามุม bug skill สองของมันเนี่ยสามารถให้เราเนี่ยกระโดดไกลขึ้นนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปดูเลยนะผมว่ามีตรงไหนกันบ้างนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่แรกนะผมถ้าสมมติว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์แบบท่าสองแล้วก็โดดไป flicker ถ่ายกันมาเนี่ยเราก็จะทำได้นะผมแต่ว่าต้องหาเหลี่ยมดีนะครับเราฝึกบ่อยๆก็จะทำได้นะทุกคนดู เนี่ยแบบนี้นะครับปึ๊บเห็นปะแล้วกระโดดข้ามมาตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายต่อได้เลยถ้าสมมติว่าศัตรูเขาอยู่นี้นะครับนี่แบบนี้ ปึ๊บอ่าประมาณนี้นะผมขือแรกนะจริงๆขือนี้มันก็ใช้ได้สองพุ่มนะนี่ขือนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่อ่าขือนี้ก็สามารถกระโดดเข้ามาเช็คพุ่มได้อะไรได้นะผมก็ประมาณนี้นะอันนี้สำหรับขือแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูขือที่สองเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขือที่สองนะครับผมขือนี้มัน Thane เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะผมขือนี้ใช้ค่อนข้างยากนะครับตัวผมเองก็เล่น Thane บ่อยผมก็ยังใช้นานๆติดเลยนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าใช้ยากมากๆนะครับแต่ถ้าใช้ติดแล้วก็ใช้ช่ำเนี่ยยังไงเราก็ได้ได้แล้วก็สามารถแบบเข้าไปคัดเล่นหลังป้อมได้สบายๆเลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับขือที่สองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขือที่สามเลยนะผมว่ามันเป็นขือไหนนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับโอเคครับผมทุกคนก็มากันถึงขือที่สามแล้วครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันขือที่สามนะผมว่ามันใช้ยังไงนั่นเองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันต้องวาง skill แม่นๆนะทุกคนถ้าวางแม่นๆก็ใช้ยากเหมือนกันนะครับ นี่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะผมสำหรับขืนที่สามนะเดี๋ยวเราไปดูขืนที่สี่เลยนะผมว่ามันจะเป็นขืนไหนนั่นเองนะครับนี่นะผมสำหรับขืนที่สี่นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมเลยนะผมมันทำยังไงนั่นเองนะครับผมนี่นะทุกคนก็ยืนชิดแบบนี้นะครับนี่แบบนี้แล้วมันก็จะไปโผล่ตรงมุมนี้นะครับนี่มุมนี้เลยนะครับทุกคนนี่ นี่นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับขืนที่สี่นะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาก็มีประมาณสี่ขืนนี้นะครับก็ใครที่คิดว่ามีมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะผมเดี๋ยวเรารับชม rune item พลังแฝงนะผมว่าผมเนี่ยใช้อะไรกันบ้างนั่นเองผมแล้วก็สามารถแต่ละพลังแฝงเนี่ยก็จะใช้ในสถานการณ์ไหนก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคผมก็มาก็ถึงหน้าพลังแฝงแล้วนะครับพลังแฝงผมก็ใช้ตามนี้เลยนะทุกคนก็สามารถ cap ไปได้หรือว่าตั้งตามได้เลยนั่นเองนะผมก็พลังแฝงรากไม้เนี่ยจะสามารถ solo carry หรือว่า solo mage นั่นเองนะผมถ้า combo ตามครบชุดที่ผมบอกนั่นเองนะครับผมส่วนพลังแฝงเราเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวรี cooldown flicker แล้วก็ จะเป็นเจ้าตัวสีแดงนั่นเองนะผมจะถ้าสมมติว่าเราได้ kill หรือได้ assist เนี่ยเราจะได้เลือดกับ mana เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพลังแฝงที่สองเนี่ยผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมเปลี่ยนด้านบนเนี่ยทั้งแถวเลยนะครับเซตนี้ก็จะเอาไว้เป็นแนวยืนล้วนๆเลยนะผมเซตนี้ก็จะ solo carry solo mage ยากนิดหน่อยเพราะว่าจะเอามายืนให้เพื่อน pure ๆเลยเน้นแท้งเอาพูดง่ายๆนะครับก็พลังแฝงที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันล่างเนี่ยก็จะปกติเลยนะทุกคนไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ rune แล้วก็ item เลยนะผมว่าผมใช้อะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูเลยนะครับส่วน rune เนี่ยผมใช้เป็น Golden Body สีแดงนะผมสิบเมตรนั่นเองนะผมแล้วก็ Protect สีม่วงสิบเมตรนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Prowess สีเขียวสิบเมตรนั่นเองนะผมก็ค่าทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้แล้วผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่ item เลยนะผมว่าผมใช้อะไรกันบ้างนะครับโอเคผมก็มาถึงหน้า item ไปที่เรียบร้อยนะครับของสองชิ้นแรกก็จะเป็น basic ของโรมมิ่งทั่วๆไปนะผมว่าจะออกเป็นรองเท้า ต้านสถานะหรือว่าเป็นของ roam ล้างนั่นเองนะผมในทุกๆเกมเนี่ยผมว่าต้องออกกันอยู่แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ item ชิ้นแรกเลยนั่นเองนะครับผมก็ใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าเกราะสะท้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะผมสามารถเอาไว้แกล้ง carry ได้นั่นเองนะผมก็คือไอ้เกราะสะท้อนเนี่ยมันจะมีผลต่อเมื่อ carry เนี่ยมันไม่ได้ออกดูดเลือดที่แรงเกินไปนะผมจะทำให้เวลามันตีเนี่ยมันจะเจ็บมากกว่าเป็นปกตินั่นเองนะผมผมแนะนำก็ออกชิ้นแรกเลยก็ได้นะครับสำหรับเกราะสะท้อนเนี่ยสามารถออกได้เลยนะชิ้นแรกแต่ถ้าเจอ mage เลนกลางแล้วก็เป็นป่าที่เป็นแบบเวทนะก็แนะนำให้ออกทอยชิ้นแรกมาก่อนก็ได้นะครับอ่าประมาณนี้นะส่วนตัวผมก็จะออกของประมาณเนี้ยช่วงต้นเกมเนี่ยออกประมาณนี้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวสร้อยเขียวนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวสร้อยเขียวเนี่ยก็จะเอาไว้แบบเด้งเลือดนะผมก็เอาไว้จะได้ไม่ต้องรีบกลับบ้านบ่อยนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราจะขึ้นเป็นชิ้นสุดท้ายเป็นเราจะขึ้นเป็น Lost Shield ก็ได้นะครับหรือว่าเป็น Shield of the Lost ก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ผมแนะนำเป็น Lost Shield ดีกว่านะครับส่วนต้นเกมเนี่ยผมก็แนะนำให้ขึ้น ถ้าสมมติว่า mage มันเนี่ยไม่ค่อยแรงนะครับผมก็แนะนำให้เป็นเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับสร้อยเขียวแทนนะครับอ่าประมาณนี้เซต item ก็จะวนๆอยู่แค่นี้นะผม Shield of the Lost เนี่ยผมจะออกเป็นบางเกมนั่นเองนะผมโดยเฉพาะเจอ carry สองเนี่ยผมก็จะออกนะครับแต่ถ้าไม่เจอผมก็จะออกเกราะสะท้อนมาชิ้นแรกนั่นเองผมเอามารังแก carry นั่นเองนะครับผมอ่ะเซต item ของ Thane ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปรับชมการเดินเกมแล้ว